ครับ คือโรงเรียนเบลเดียเป็นโรงเรียน ที่เป็นโรงเรียนดนตรีระดับมัธยมของเยอรมันนะครับ ซึ่งเป็นคนเป็นโรงเรียนระดับ top ของเยอรมันนะฮะ แล้วก็มีความสัมพันธ์กันมาหลายปีหลายปีนะครับ แล้วผมก็ไปเยอรมันส่งลูกไปเรียนตั้งแต่ปี เก้าหนึ่ง นะครับ ก็มาถึงปัจจุบันก็ สามสิบ ปีแล้ว สัมพันธ์กัน แล้วก็ คิดว่า เป็นตัวอย่างโรงเรียนที่ดีมากๆสำหรับประเทศไทยมันแล้วก็ชวนมาครั้งนี้ก็มาเล่นกับ โรงเรียนเอื้อมอารี โรงเรียนสอนดนตรีเอื้อมอารีที่กรุงเทพ โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี แล้วก็ชวนมาที่โรงเรียนไทยหัวที่ภูเก็ตครับ ผมคิดว่า ไทยหัวภูเก็ตเนี่ยก็เป็นโรงเรียนหนึ่งที่มีบทบาทสำคัญมากๆสำหรับภูเก็ต แล้วก็เป็น เป็นเมืองท่องเที่ยว ผมเชื่อว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยภูเก็ตจะต้องมีจะต้องมีวงออร์เคสตรา จะต้องมี พื้นที่สำหรับแสดงดนตรี และจะต้องมี auditorium ซึ่ง เมื่อภูเก็ตติดต่อกับโลกเนี่ยมีความจำเป็นจะต้องติดต่อทางวัฒนธรรม โดยเฉพาะดนตรีศิลปะและกีฬาครับ
ภูเก็ตในอนาคตนี่จะมีเบนาเล่นะอาจารย์ต่อไปนี้ จะมีส่วนผสมผสานกับเบนาเล่ในอนาคตครับต่อปีหน้านี่ครับอาจารย์
ผมทราบว่าภูเก็ต จะได้จัดเปียนาเล่
ครับ
ปีหน้า ทีนี้ผมก็ อยากจะ แนะนำก็ว่าควรจะมีดนตรีด้วย เพราะว่าศิลปะแห้งๆเนี่ยมันก็ ก็ได้แต่ดูแล้วก็ผ่านไป แต่ว่าดนตรีมันจะทำให้มีชีวิตชีวามาก สมมติเราฟังตอนนี้ได้ยินเสียงของเวียนาเวียนนา ทันที แต่ว่าได้ยินเสียงว่าเป็นมันเป็นเวียนนาเป็นยุโรปทันทีครับ
ครับผม
ครับ